ใจเย็นดิพี่รีบเหรอ
เออ
รีบเหรอ
รีบดิ
รีบไปไหน
ไหนนิกบน
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับรอได้ครับ
<coughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสวัสดี เราอยู่กับใครก็ไม่รู้โอเค Persona Shop อันที่3 Top Style อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ก็พี่วะ
อันที่สามนับอันที่สามนับจากข้างล่างดิ
เอาเหรอโอเค
เออ Search Alliance Member Shop แล้วก็รอพี่ลงแล้วค่อย
อ่ะ
กดชื่อพี่อ่ะ
Little Moo อ๋อโอเคแล้วก็กด Little Moo โอเคเข้าใจตรงกัน
เออ ออกแต่ออกมาก่อนนะออกก่อน
จับฉลากจับฉลากทุกคนยืนเรียงแถว
กลับมานะ รายชื่อแรก รายชื่อแรกครับ รายชื่อแรก รายชื่อแรกคือ Black Cat เลย
<laughs> เอาอะมาเลยมา
Black Cat Black Cat จะได้ชุดอะไรเอ่ย
ชุดอะไรนะ
จับแล้วนะครับ ได้คิงว่ะ
เออชุดอะไรวะ <laughs> ต้องออกมาดูเองมา
ได้คิงว่ะโอเคเดี๋ยว
เอาอะ ไอเราก็
จะลง แล้วนะ
ลงเลย
Black Cat ได้คิงไป 1,000
เราไม่
1 2กดลงละ ซื้อเลย
หาก่อน ลัปปี้อยู่เนี่ยอ๋อ ผมไม่เจอเลยวะ
เออเราเข้ามาดูไม่เห็น
เจอแล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว
ซื้อเลย 1,000
yes
รายชื่อที่สองครับ เขย่าก่อน เขย่าก่อน
ไหนดูดิ เช็คก่อน
รายชื่อที่สองคือ รายชื่อที่สองคือ บอลครับคุณบอล
เย
บอ่ลได้อะไรนะ
อาร์ค
<laughs> Ark Survival เหรอครับ
คุณบอลครับ คุณบอล
<laughs>
คุณบอลได้ควีนครับ
<laughs> จริงกับควีน What the fuck
อะไร เดี๋ยวกำลังจะลงให้คุณบอลได้ควีนจ้า
สวย
สวย
เอาละครับลงแล้ว กดซื้อเลย
ผมว่าคุณฉลามได้ ของแรที่สุดแน่เลย
ตายก็แย่
เฮ้ยลุยมาแล้วหันมาดูลุยหน่อย
ทำไมเราไม่เห็นชื่อปีใน ช็อป
ไหน สรุปแล้วควีนจะมี3คนเพราะว่ามีลุยคนหนึ่ง
ใช่
ชิงมีคนเดียวใช่ไหม
ฮะ
ชิงมีคนเดียวใช่ไหม
ใช่
จริงมีคนเดียว
แล้วปี้สูตรชิง
ฮาเลมยังไงล่ะ
ซื้อแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหม
มันยิ่งกว่าฮาเลมอีกนะเนี่ย
ขนมสามตัว
บอลซื้อไปแล้วใช่ไหม
ใช่
รายชื่อที่3ครับ ได้แก่ไอ้นิก
ไอ้นิก
ครับ ครับผม
พี่
<chuckles>
เรด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือนิกอะ คือบักตลอดเลยนะ คือมีโชคอะ
เฮ้ย10 ล้านเหรอ
นิกครับ
ใช่ครับ บัตร
ไม่คนมีโชคที่สุดคุณไม้
ไม่มี
เออ
รอดูพี่ไมค์
มันไม่เข้าตัวเองอะดิมาเข้าคนอื่น
รอดูพี่ไมค์อยู่อะ
นะครับ
นิกครับวันนี้อับโชคจริงวันนี้ได้ควีนเหมือนกันนะครับ
บอก
ต้องพี่ไม้แล้วงั้น
พี่ใหม่แล้ว
ไมค์ต้องมาแล้ว
โอ้ชุดโคตรแพงครับแต่ละชุด อย่างแพงเลย
จะลังจะลงให้นะแป๊บหนึ่งควีนใช่ไหม